สวัสดีครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากติดตั้งฝาปิดกระบะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็น Mountain Top นะครับ รุ่น EVO M นะครับ เป็นระบบแมนนวล เรามาทำการเทสน้ำกันนะครับ อันนี้เรา ใช้สายยางฉีดนะครับ อย่างแรงๆนะครับ ฉีดตามขอบหมดนะครับ ตามขอบกระบะนะครับ ด้านบน นะครับ อันนี้เราเทสแบบเยอะๆเลยนะครับ เพื่อจะดูประสิทธิภาพการกันน้ำกันนะครับ ว่าจะกันได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สำหรับ ฝาปิดกระบะรุ่นนี้นะครับ ทางร้านมั่นใจว่าสามารถ หลังจากติดตั้งแล้วนะครับ สามารถป้องกันน้ำได้ 100% นะครับ เรามาชมกันนะครับ อันนี้เราให้ช่าง ส่องไฟอยู่ด้านในนะครับ เพื่อตรวจสอบนะครับ ว่ามีน้ำรั่วหยดตรงไหนบ้างหรือเปล่านะครับ
ไม่มีเลยครับ
นี่ 100% นะครับ อันนี้ช่างยืนยันมาแล้วนะครับ ว่าสามารถป้องกันน้ำได้ 100% เลยนะครับ ท่านใดสนใจเชิญได้นะครับ ที่นครยนต์ออโต้ซาวด์